สวัสดีครับ ส่งงานครับ คันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับ ลูกค้าได้ทำการติดตั้งนะครับ เป็น projector Bi-vox แปดจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงกันครับ สตาร์ทเลยครับ พร้อมเดียวพี่ไอนะครับ พร้อม daylight เค ห้า นะครับ ไฟต่ำครับ ไฟต่ำจะเป็น projector Bi-vox แปดจุดหนึ่ง นะครับ สูงครับ projector ทุกตัวนะครับ เป็นไฟ xenon สูงต่ำในตัวนะครับ ไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวจะกระพริบนะครับ เปิดไฟเลี้ยวครับ อ่า ปิดไฟเลี้ยวครับ ปิดไฟเลี้ยวจะกลับมาเป็น daylight เหมือนเดิมนะครับ พร้อม แอล อี ดี ตัดหมอกนะครับ ดูแสงหน้ารถนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับ ปล่อยครับ ความสว่างนอกตัวรถในในตัวรถนะครับ สว่างไม่ต่างกันเลยนะครับ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะครับ สนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆนะครับ ติดต่อทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon นะครับ ทุกสาขานะครับ บริหารงานโดยทีมงานช่างหมีครับ ขอบคุณครับ